อีกต้นค่ะ ข้างๆกันนะ แต่ใบ สวยกว่านะคะ แล้วก้านนะคะ ลำต้นกับก้านเขาคือเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยแบบนี้เลย ต้นนี้เรียกว่าต้นนนทรีนะคะ ยอดอ่อนอะใบอ่อนของเขาคือสวยงามเหมือนปีกนกเลยอะค่ะอ่าแบบนี้นะ นี่คือต้นนนทรีนะคะ ต้นนี้เอ่อตอนที่ได้มาต้นเล็กๆอยู่นะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้ว ไปหาข้อมูลมาสูงได้ถึงแปดเมตรเลย สงสัยต้องย้ายที่นะคะ เพราะว่าน้องจะแบบสูงมาก แล้วกิ่งเขาค่ะ ข้อดีคือเขาไม่ทิ้งทิ้งไม่ทิ้งกิ่งเลย ไม่ทิ้งใบเลยนะคะ มาขนาดไหนก็คืออยู่ประมาณขนาดนั้น ไม่ร่วงหล่นเลยแม้แต่กิ่งเดียวทนมากนะคะ ใครที่กำลังมองหาไม้แบบไซส์ใหญ่เป็นร่มเงา คิดว่านนทรีก็เป็นอะไรที่เอ่อน่าสนใจนะคะ นี่นนทรีด่างนะคะ ดูอันนี้ใบด่างนะ สวยมากนะคะ ชอบใบอ่อนของเขาแล้วลำต้นที่แบบออกสีน้ำตาลแดงสวยมาก อันนี้คือต้นนนทรีนะ